สวัสดีครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตอนเช้าว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 7 โมงเนาะนี่ครับ พาไปดูนะครับ อันนี้นะครับก็กำลังเก็บผักนะครับ อันนี้ก็เป็นกรีนโอ๊กนะครับ อายุประมาณ 40 วันนะครับ เวลาเก็บมานะครับ เราก็จะเอามาใส่ที่ รถเข็นแบบนี้นะครับ รถเข็น1คันนะครับ ก็น่าใส่ผักได้ประมาณกี่ต้นครับพี่นาย
100 กว่า 120 130
120เนาะโอเคครับประมาณ120ต้นครับ รถเข็น1คันเนาะได้120ต้นนะครับ เวลาเราเรียงเราก็เรียงแบบนี้นะครับ แบบที่พี่นายเรียงเนาะนี่ นะครับ เราจะเรียงผักขึ้นมาแบบนี้นะครับ วนขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ครับเดี๋ยวเราพามาดูตอนที่เสร็จแล้วนะครับ ว่าผักจะ อยู่ประมาณไหนนะครับ การเลี้ยงผักแบบนี้นะครับ ต้องใช้ความชำนาญเนาะแล้วก็ประสบการณ์นะครับ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงไม่ดีนะผักเขาก็จะหักนะครับ ข้างล่างนะแต่ว่าอันนี้นะครับ เราก็เก็บมานานแล้วครับ แล้วก็ มีประสบการณ์นะครับ ผักข้างล่างเขาก็จะไม่มีหักมีช้ำเนาะผักเขาจะปกตินะครับ ผักก็จะยังสวยเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็เพิ่งเก็บหมดไปนะครับนี่ตัวนี้นะครับตัวหนึ่งก็270นะครับ240ถึง270ต้นนะครับแล้วแต่โต๊ะเราก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ผักสลัดไซส์นี้เราก็เก็บได้แล้วนะครับ40ถึง45วันนะสามารถเก็บได้แล้วนะครับ ตัวนี้เราก็กำลังเก็บนะครับ พี่นายก็กำลังเก็บผักอยู่นะ นี่ครับอาจจะพาไปดูเก็บผักใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ พี่นายเก็บผักถือไปรอบหนึ่งได้กี่ต้นครับ10 กว่าต้นเนาะนี่เวลาเราเก็บผักเนาะอย่างพี่นายเก็บมาเมื่อกี้นะครับ12 ต้นเนาะพี่นายเก็บได้12 ต้นนะครับ เวลาเราดึงผักจากรางเนี่ยได้10ทีละ12 ต้นเนาะเราก็เดินไปใส่รถเข็นนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่72 ต้นนะครับพี่นายเก็บมาแล้วนี่วิธีการเลี้ยงผักแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่เวลาการเลี้ยงผักน้องรากก็อย่างนี้ นะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปทำตามได้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่เก็บผักเยอะเนาะใช้รถเข็นนะครับรถเข็นแบบนี้นะครับ สามารถเก็บผักได้นะ นี่นะครับ นี่นะครับก็คือเก็บผักเนาะทีละ12ต้นนะครับจากรางแล้วก็ไปใส่รถเข็นเนาะรถเข็นคันนึงก็ประมาณ120ต้น แต่ว่าทีเนี้ยถ้าเรายังไม่ชำนาญเนาะเราอาจจะใส่ตะกร้าหรือว่าใส่เข่งก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราชำนาญแล้วก็รถเข็นแบบนี้ก็ได้นะครับอยู่ที่การเรียงผักนะครับเวลาเห็นผักแบบนี้นะครับเขาไม่ได้ หักนะ ผักที่อยู่ข้างล่างไม่มีหักไม่มีช้ำนะครับผักก็ปกตินะครับ ว่าเกิดจากการเลี้ยงผักที่ดีเนาะ อุปกรณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการเก็บผักนะครับก็คือถุงมือนะถุงมือนะครับสีขาวๆเนาะถุงมือยางนะครับถุงมือแพทย์เนาะเดี๋ยวเราก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับสำหรับใครที่สนใจถุงมือนะครับในการเก็บผักเนาะป้องกันนะครับเล็บมือดำนะพวกปุ๋ยพวกอะไรที่เข้าไปติดตามซอกเล็บนะครับ เนาะก็จะช่วยให้ มือเราสะอาดขึ้นนะแล้วก็สามารถไปทำกิจกรรมอย่างอื่นต่อได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตอนที่เสร็จแล้วนะครับว่าเก็บผักเสร็จแล้ว120ต้นเนาะผักจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะเยอะแค่ไหนนะครับที่อยู่ในรถเข็นนะไปเดี๋ยวเราพาไปดูกันครับนี่ก็ไปที่108ต้นแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับการเรียงผักเนาะ นี่ครับเขายังไม่เป็นแบบต้นคริสต์มาสนะครับเขายังเป็นแบบสี่เหลี่ยมอยู่ อันนี้นะครับเกิดจากการเรียงผักเนาะแล้วตอนจบนะครับมันจะเป็นยอดแบบต้นคริสต์มาส เป็นยอดสูงๆขึ้นมานะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับอยู่ที่108ต้นเนาะพี่นายว่าได้120นะครับขาดอีก12ต้น นะครับเราไปดูกัน อันนี้ก็เป็นการเก็บผักรอบสุดท้ายนะครับอันนี้คือ120ต้นนะครับนี่นะครับ ให้ดูกัน120ต้นเนาะตอนจบเนาะเราเรียงยังไงนะเรามาดูกัน นี่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือเสร็จนะครับทั้งหมด120ต้นเนาะ อันนี้นะครับก็คือผักนะครับ120ต้นนะสำหรับรถเข็น1คันนะผักข้างล่างนะครับไม่มีหักไม่มีช้ำนะเพราะเกิดจากการเรียงผักที่ดีนะครับผักสลัดนะอย่าไปเรียงแบบ ตั้งต้นขึ้นนะครับให้เรานอนลงเนาะผักเขาจะ ชิดกันนะครับแล้วก็สามารถเก็บได้นะครับเยอะขนาดนี้นะครับ120ต้นเนาะ ถ้าเห็นเป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ เข็นผักไปนะครับไป แพ็คต่อนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็กำลังเข็นผักนะครับไปทำการแพ็คกันนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นที่แพ็คผักของเรานะครับ เห็นว่าเราได้ผักมาแล้วนะเราก็มาเตรียมการแพ็คนะครับนี่120ต้นได้มาแล้วนะครับ เตรียมการแพ็คเนาะนี่วิธีการแพ็คผัก วิธีการแพ็คผักก็มีอยู่ในช่องนะครับก็สามารถไปดูได้เลยนะครับในช่องเนาะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
อาจฉุนในทันที
อันนี้นะครับก็เป็นผักนะครับที่อยู่ใต้รถเข็นนะ
เขาตกเป็นหน้าร้อนหูร้อนแต่ก็พูดอะไรไม่ได้มาก
เรามาดูว่าผักเขาสภาพเป็นยังไงนะครับ
เธอบอกให้เอาแบบนั้นเท่านั้นไม่อยากจะตามงานมาที่ล็อบบี้ของบริษัทแทน
นี่เห็นไหมครับผักสภาพปกตินะครับไม่มีหักเนาะ ไม่มีใบหักนะครับ
หลังจากวันนั้นมาเหตุการณ์เลวร้ายลงไปหลายเท่า
นะครับไม่มีใบหักไม่มีใบช้ำนะ นี่ครับ
วิยังคงสั่งตลาดอยู่เรื่อยๆ
ผักที่อยู่ชั้นล่างสุดเนาะของรถเข็นนะครับสภาพดีนะครับ
ขณะที่เธอเองก็ยังทุ่มเทกับโปรเจกต์ใหม่มากขึ้นไปอีกเท่าตัว
นี่
กลับบ้านดึกดื่นแทบทุกวัน
นี่นะครับ อันนี้อยู่ชั้นล่างสุดนะครับ ผักสวยปกตินะครับ
เพราะคุณพ่อของเธอเห็นดีเห็นงามด้วย
นี่
ที่ร้ายไปกว่านั้นเสกไม่สามารถทำอะไรได้เลย เพราะคำว่า
ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถไปทำตามได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ วันนี้เราก็ไปแล้วครับ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวมาใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ